พระครูปฐมธีราภรณ์ฉายาโชติธโรอายุ 54 พรรษา 35 วิทยาฐานะนักธรรมเอกปท.6 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระงาม พระอารามหลวง สถานะเดิมชื่อนายธีรชัยนามสกุลรูปสวยตรงกับวันอังคารที่ 3 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2514 บิดาชื่อนายไหลมารดาชื่อนางสวาทบ้านเลขที่ 35/1 หมู่ที่ 3 ตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเคยรับราชการหรือเคยปฏิบัติงานสำคัญมา คือบรรพชาอุปสมบทเมื่อวันเสาร์ที่ 20 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2534 ณ วัดโพธิ์ศรีแก้ว ตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร พระอุปัชฌาย์พระครูอโศกสันติคุณ วัดศรีสวัสดิ์ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร พระกรรมวาจาจารย์ พระครูโพธิธรรมธาดา วัดโพธิ์ศรีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร พระอนุสาวนาจารย์ พระอธิการชนรณีวัดศรีสวัสดิ์ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร วิทยาฐานะ พ.ศ. 2528 สอบได้นักธรรมชั้นตรีสำนักเรียนวัดโพธิ์ศรีแก้วคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร พ.ศ. 2539 สอบได้นักธรรมชั้นโทสำนักเรียนวัดโพธิ์ศรีแก้วคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร พ.ศ. 2532 สอบได้นักธรรมชั้นเอกสำนักเรียนวัดโพธิ์ศรีแก้วคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร พ.ศ. 2538 สอบไล่ได้ชั้นประโยคปท. 1-2 สำนักเรียนวัดกำแพงแลงคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบุรี พ.ศ. 2539 สอบไล่ได้ชั้นปริญญาธรรม 3 ประโยคสำนักเรียนวัดกำแพงแลงคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบุรี พ.ศ. 2541 สอบไล่ได้ชั้นปริญญาธรรม 4 ประโยคสำนักเรียนวัดพระงามคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม พ.ศ. 2542 สอบไล่ได้ชั้นปริญญาธรรม 5 ประโยคสำนักเรียนวัดพระงามคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม พ.ศ. 2543 สอบไล่ได้ชั้นปริญญาธรรม 6 ประโยคสำนักเรียนวัดพระงามคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมงานปกครอง พ.ศ. 2556 เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พ.ศ. 2555 ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง พระบัญชาเลขที่ 28/2555 ลงวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2555 งานการศึกษา พ.ศ. 2540 ปัจจุบันเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมสำนักเรียนวัดพระงาม พ.ศ. 2540 เป็นกรรมการตรวจธรรมสนามหลวงนวกภูมิ พ.ศ. 2540 เป็นวิทยากรอบรมบาลีก่อนสอบวัดพิกุลทองสมณศักดิ์ พ.ศ. 2557 เป็นพระครูปฐมธีราภรณ์